กันวีได้เลยจ้ะเธอฉันชอบวิโรจน์มาก
อ่า
วันนี้วิโรจน์นะคะ เรื่อง44สส
44 สสที่อยู่ขั้นตอนอยู่ที่ปปชเนี่ยนะ
ค่ะ
วิโรจน์บอกว่า ผมจะสู้กับคุณอย่างสุดฤทธิ์ ให้คนรุ่นหลังอ่านแล้วรู้สึกว่าโดนได้ยังไง แล้วก็จะประณามคนที่ทำแล้วบอกว่าชื่อของผมในวิกิพีเดีย ลูกหลานอ่านแล้วจะต้องรู้สึกภูมิใจ แต่ชื่อของพวกจริงๆวิโรจน์จะเขียนว่าพวกมึงนั่นแหละนะแต่เว้นงองูไว้นะผมอ่านให้เลยเติมให้เลยนะ แต่ชื่อของพวกมึงกูเฝ้าฝันว่าลูกหลานของพวกมึงอยากจะเปลี่ยนนามสกุลทุกเมื่อเชื่อวัน ว่าปู่ตาของพวกกูแม่งทำเรื่องระยำ นะหอมอขีดเอาไว้
หมา
หมาอย่างนี้ได้ยังไงนะแหมจะเขียนก็เขียนไปเลยไม่ต้องไปอ้ำอึ้งอ้ำอึ้ง
คือประเด็นมันอย่างนี้วิโรจน์ไม่ว่าวิกิพีเดียจะเขียนถึงเธออย่างไรไม่ว่าลูกหลานเธอจะภูมิใจเธออย่างไรหรือไม่คือคนเป็นพ่อแม่ก็จะต้องเป็นที่ภูมิใจของลูกเต้าอะนะ
อืม
แต่ประเด็นคือเธอบิดเบือน
อืม
เอาความจริงเรื่องนี้ก่อนวิโรจน์หนึ่งพวกเธอ44คนเข้าชื่อกันเรื่องอะไร
อืม
44คนนี้พี่ก้อง44สสก้าวไกลเข้าชื่อกันเรื่องอะไร
แก้ไขกฎหมาย112
เธอจะไปแก้ไขกฎหมาย112เธอให้เหตุผลกับลูกหลานโคตรเหง้าสักหลาดพรรคพวกเพื่อนฝูงสังคมของเธอว่าเราต้องแก้ไขมาตรา112เพราะอะไร
อืม อืม
ไม่ต้องขึ้นมึงขึ้นกูกับใคร ไม่ต้องมีหมาแมวที่ไหนมา ไม่ต้องอ้างวิกิพีเดียหรืออะไรเพราะมันแก้กันได้
อืม
ประวัติศาสตร์ถูกเขียนโดยใครเราก็รู้กันดีอยู่แต่ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ทุกคุณเป็นสสคุณอยู่ในสภามันมีเรื่องให้ทำเรื่องปากท้องพี่น้องประชาชนต้องเยอะตั้งแยะเนี่ยฉันอ่านดูเมื่อกี้เนี่ย
อืม
ผู้หญิงเนี่ยนั่งเหม่อจนมากไม่มีตังค์จะซื้อข้าวกินแฟนก็ป่วยไม่มีตังค์จะซื้อข้าวกินมันมีคนที่เขายังยากจนข้นแค้นแสนสาหัส คนที่เราต้องไปช่วยเขา คนที่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตกงานไม่มีงานทำ หากินไม่พอใช้ ที่เราเรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลัง เมื่อนั้น
อืม
เราต้องมีหน่วยงานรัฐที่เขาจะเข้าไปขอร้องขอความช่วยเหลือได้ จะต้องไม่มีใครอดตายบนผืนแผ่นดินไทยที่อุดมสมบูรณ์ทรัพย์ในดินสินในน้ำและผู้คนมีจิตใจมิ่งมิตรไมตรี ทำไมไม่ไปทำเรื่องพวกนี้ล่ะ เหรอถ้าไม่ถนัดทำงานเรื่องช่วยเหลือผู้อื่นและไม่หวังสิ่งตอบแทนทำไมไม่ทำเรื่องการทุจริตในรัฐบาลล่ะ หรือถ้าไม่ถนัดเพราะบางคนอ่านงบประมาณไม่เป็น
อืม
ทำไมไม่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตงบประมาณซึ่งไม่ต้องอ่านงบประมาณเป็นหรือไม่เป็นคุณก็ทำได้ ไปหาข่าวมาสิหรือทำเรื่องสิ่งแวดล้อมถ้าทำหาอะไรไม่เป็นเลยอะนะ
อืม
ทำเรื่องสิ่งแวดล้อม เราจะได้มีอากาศบริสุทธิ์ที่จะสูดทุกผู้ทุกนามในแผ่นดินนี้จะต้องได้รับอากาศที่บริสุทธิ์ หรือทำไม่เป็นอีกทำเรื่องแยกขยะไหม หรือทำไม่เป็นอีกทำเรื่องสอนศีลธรรมจรรยาจริยธรรมหรือเอาเวลาไปสอนพิเศษไหมเก่งวิศวะสอนวิศวะเก่งคณิตศาสตร์สอนคณิตศาสตร์ไหม แต่นี่พวกคุณทั้งหมดเลยเนี่ย จำนวน1 ใน 3ของพรรคเลยที่เป็นสสในสภา มุ่งมั่นแต่จะแก้มาตรา112อย่างเดียวเลย คือพุ่งไปที่สถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเดียวเลย ไม่ทำอย่างอื่นเลยไม่ทำเรื่องปากท้องพี่น้องร้องหิวไม่ทำเรื่องสิ่งแวดล้อมไม่ทำเรื่องผังเมืองไม่ทำเรื่องเมืองไม่สวยไม่ทำเรื่องภูมิสถาปัตย์ไม่ทำเรื่องศิลปะ
อืม
คนเราลืมตาตื่นมามันต้องมีศิลปะ ไม่ทำอะไรเลยทำแต่เรื่อง112อย่างเดียว หวังจะตั้งตนเป็นศัตรูกับเจ้ากับนายอย่างเดียวเลย นี่หรือคือสิ่งที่ลูกหลานคุณจะภูมิใจถ้าล้มเจ้าได้อะ
อืม
เพราะเจ้าเป็นอุปสรรคของคุณเหรอหรือเจ้าเป็นอุปสรรคของสังคมไทยหรือเจ้าเป็นอุปสรรคของประเทศ การสิ่งใดอะที่ไม่เหมาะสม การสิ่งใดที่ขัดใจคุณ ต่างกันนะ การสิ่งใดที่ไม่เหมาะสมกับการสิ่งใดที่ขัดใจคุณพวกคุณมองสถาบันพระมหากษัตริย์ก็เคืองตาไปหมดน่ะ
อืม
ไอ้นู่นก็ไม่ดี <coughs> ไอ้นี่ก็ไม่ดี ไม่ดีไปซะหมด แล้ววันก่อนน่ะใครไปแก้ไขปัญหาโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช
อืม
28 ล้านบาท
ในหลวง
คนอย่างคุณธนาธรซึ่งเป็นหัวหน้าคุณน่ะเคยคิดที่จะให้คนอื่นเขาโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนไหม
อืม
แค่แย่งวัคซีนคนแก่ตอนกลางคืนเนี่ยก็เรียกว่าชั่วร้ายเลวทรามแล้วนะนี่สิที่ลูกหลานพวกเขาเนี่ยจะต้องจำให้ได้มันอยู่ในอากาศจดจำเรื่องนี้ไว้นะพวกจึงรุ่งเรืองกิจ
อืม
ว่ามีชายคนหนึ่งชื่อธนาธรไปแย่งวัคซีนโควิด ในกลุ่มเปราะบางตอนกลางคืน แล้วแย่งแบบผิดผีผิดที่ผิดทางผิดกฎหมายผิดกติกาคนดีๆไม่ทำกัน ยังไม่นับว่าจะทำนู่นทำนั่นทำนี่จะให้นู่นให้นั่นให้นี่แล้วไม่เคยให้นะ พวกคุณทั้งหมดดีแต่ปากย่ำยีวัคซีนจีน โดยที่ไม่สนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแต่พอวันนี้อุยกูร์ปุ๊บโอ้โหจะเป็นจะตาย
อืม
ทำให้หลายคนนั้นชะงักไม่กล้าฉีดวัคซีนจีนแล้วรอ วัคซีนไฟเซอร์วัคซีนโมเดอร์นาและสุดท้ายพอการเวลาผ่านมา4 ปีปุ๊บไฟเซอร์ออกมาบอกว่าไอ้ที่เราให้ทุนฉีดนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้
แม้แต่ประธานไฟเซอร์ฉีดไป4 ครั้งก็ติดโควิด นะแล้วอะไรอ่ะ สิ่งที่คุณไปรับรองกับประชาชน
คือพวกคุณป่วนประเทศอ่ะป่วนประเทศไปหมดเลยอ่ะ จะเอาให้ได้ดั่งใจอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่วิโรจน์พูดว่าผมจะสู้อย่างสุดฤทธิ์คุณสู้ได้เลย <coughs> กฎหมายคือสสเนี่ยจะแก้ไขมาตรา112คุณเข้าชื่อกันคุณสู้อย่างสุดฤทธิ์ไม่ได้
อืม
คุณเป็นสสคุณต้องสู้ ภายใต้กรอบของกฎหมายทุกฉบับ แล้วคนรุ่นหลังเนี่ยจะได้บอกว่าไอ้พวกนี้ทำตามกฎหมาย ทีนี้พอพวกคุณโดน เขาบอกว่าพวกคุณต้องออกจากสนามล่ะ ถ้าคุณเล่นผิดกติกาแบบนี้ต้องออกจากสนามล่ะเพราะเราทั้งหมดเขาพูดกันแล้วนี่เขาไม่แตะต้องมาตรา112 นี่มีไว้คุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วนะ
อืม อ่า
คุณก็ต้องออกไปสิ แฟร์ไหมอะยุติธรรมไหมอะในเมื่อเสียงส่วนใหญ่เขาไม่เอาอะแล้วพอเสียงส่วนใหญ่ไม่เอาคุณไม่เคารพเสียงส่วนใหญ่เหรอ ไหนบอกเป็นประชาธิปไตยอย่างวิโรจน์ อย่าประนามใครเลยส่องกระจกแล้วพูดกับตัวเองในกระจกเถอะ ชื่อของเธอในวิกิพีเดียลูกหลานเธอจะอ่านและภูมิใจอย่างไรก็ไม่รู้แหละแต่ชื่อของผู้คนที่เขาสุจริตโปร่งใสเป็นที่พึ่งแก่ประชาชนได้ในเรื่องของกฎกติกามารยาทตรงไปตรงมาชื่อเขาเหล่านั้นคือทองคำจะจดจานจารึกบนแผ่นทองคำ เพื่อเป็นอนุสรณ์ที่คนรุ่นหลังได้รู้ซึ้งถึงการกระทำของท่านครูบาอาจารย์เหล่านี้ว่าพวกท่านทั้งหลายนั้นอยู่บนความสุจริตยุติธรรมตราชั่งของท่านไม่เคยเอียงเลย
อืม
ตั้งตรงเสมอเที่ยงตรงเสมอไม่เว้นหน้าอินหน้าพรหมเพราะท่านคือตุลาการชนชั้นตุลาการเพราะฉะนั้นลูกหลานเขาก็ภูมิใจในส่วนของเขา
อืม
ลูกหลานคุณก็ภูมิใจในส่วนของคุณแต่อย่าเอาลูกหลานคนอื่นและลูกหลานตัวเองนั้นมาพันกัน และที่หลังเนี่ยเวลาจะพูดจะจาอะไรไม่ต้องขึ้นมึงขึ้นกูไม่ต้องมีหมามีแมวก็ได้ อันธพาล มันจะบอกว่าใครเป็นอันธพาลมาจากการกระทำคน มันจะบอกว่าคนคนนั้น ดีชั่วแค่ไหนมันก็อยู่ที่การกระทำเราจะบอกว่าคนคนนั้นเติบโตมาอย่างไรมันก็อยู่ที่การกระทำในทุกๆการกระทำมันมีทั้งภาคปฏิบัติและภาษาวาจา ภาคปฏิบัติ ตาถลือกถลน สีหน้าที่ไม่เคยเป็นมิตรกับผู้คน และวาจา ที่เต็มไปด้วยหมาในปาก อันเนี้ยเขาเรียกว่าการกระทำ ผู้ดีพึงปฏิบัติ ผู้ดีไม่ใช่ว่ามีชาติมีตระกูลผู้ดีหมายถึงว่าคนทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนและไม่สร้างความปั่นป่วนวุ่นวายกับชนในชาติไม่ทำให้พี่น้องของชนในชาตินั้นทะเลาะเบาะแว้งกัน วิโรจน์บอกว่า ปู่ตาของพวกกูแม่งทำเรื่องระยำคือแบบให้เด็กๆว่าทำไมปู่ตาพวกกูทำเรื่องระยำหมาแบบนี้ได้ยังไง อันเนี้ย วิโรจน์กำลังตัวซี้ตัวสั่น เพราะวิโรจน์รู้ว่าวิโรจน์ทำผิดกฎหมายเขาแล้วใช่ไหมล่ะ
อืม
เมื่อวิโรจน์ทำผิดกฎหมายแล้ววิโรจน์ไม่ยอมรับความจริงวิโรจน์เลยพ่นแต่วาจาที่เสียดสีดูถูกดูแคลนด้อยค่า วาจาที่ประมาทคนอื่นดูเบาคนอื่นและยกตนข่มท่าน
อันนี้มันเหมือนกับว่า มองเห็นแล้วว่าสู้ในระบบตามกติกาที่มีอยู่เนี่ย ถ้าจะไปลำบากแล้วว่ะ
โอ๊ย
ก็โวกเวกโวยวายนะหากองเชียร์ข้างสนาม
ขอโทษนะ ฉันก็คนตลาดเหมือนกัน
อ่า
คนแบบนี้เขาเรียกไอ้สันขวาน
อ่า
ไม่อยากจะพูดว่าไอ้หัวนะเอาต่อกันหน่อย
คือในวิกิพีเดียเนี่ยนะ ยังไงไม่รู้นะพี่ปองแต่ถ้าใครเข้า Google แล้วพิมพ์คำว่าเจ้าพ่อ fake news
มีชื่อมึง
ขึ้นมาเนี่ยเมื่อกี้ระหว่างพี่ปอง
มีชื่อมึง
ด่าวิโรจน์อยู่เนี่ยนะผมก็พิมพ์คำว่าเจ้าพ่อ fake news
มีชื่อมึง
ขึ้นมาทั้งชื่อทั้งรูปเต็มไปหมดเลยไม่เชื่อคุณผู้ชมลองพิมพ์ดูนะ วิกิพีเดียยังไงไม่รู้แล้ววิกิพีเดียนะคุณพูดถึงลูกถึงหลานนะ คุณลองไล่ไปรุ่น generation บรรพบุรุษของคุณนะอาจจะมีเรื่องเล่าว่าเราเนี่ยครอบครัวเราอากงอะไรต่างๆเรามานะมาจากเสื่อผืนหมอนใบมาจากเมืองจีนมาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร
เสือผืนหมอนใบ
มันควรจะเป็นเรื่องราวของการสืบสานเรื่องความกตัญญูต่อแผ่นดินต่อองค์พระเจ้าอยู่หัวใช่ไหมรุ่นกงเราหรือใครหรือเนี่ยปู่ทวดผมอะไรผมเนี่ยก็ถูกสอนมาแบบนี้แต่มารุ่นของคุณนั่นแหละมันจะมาเปลี่ยนไปเป็นข้อต่อที่จะเปลี่ยนส่งความคิดผิดๆให้กับลูกหลานของคุณต่อไป นะ
ประหลาดอ่ะ ถ้า ฉันเป็นคนตลาดนะ ถ้าจะพูดคำว่าระยำหมา
อืม
เอาไว้ในปากตัวเองเถอะ พูดให้ตัวเองได้ยิน ทีนี้ อีกหน่อยนะฉันอีกหน่อยนะฉันจะแบบว่า ฉันจะต้องหาเวลาว่างอ่ะ แล้วก็จะพิมพ์คำด่าพวกเนี้ยแบบต่อเนื่องกันอ่ะ ให้เป็นกลอนอ่ะ <laughs> มึงนี่โคตร พวกมึงนี่แบบ ไม่รู้มันจะพูดว่าอะไรดี